ทักทายสบายดีแม่พี่น้องมดทุกคนเนาะวันนี้ก็ตอนนี้ก็ตอนเทีทุกคนอย่างนี้ก็เฮาออกมาตะเสียามันเฮาจะไปหารอบังเฮต้าบนาทุกคนว่ามันละอ้อหรืออ้อแต่ขอเฮตาบอ่เดี๋ยวเฮาก็สิไปหารอบวงตามแค้มโซนนี่ก่อนทุกคนเลยว่ามันละได้บ่เดี๋ยวก็เฮาก็สิเฮาไปเรอบวงอยู่ในป่าผู้ทันเลยมันมีหรือไม่มีนะไปทุกคนไปหารอบวงกัมเดี๋ยวมันละอ่อเฮาก็ะชีรอบวงตามตามโซนมันนี่ก่อนทุกคนเลย เป็ล้วยังห่าลบเบิ่งป่าเป็นม้อยเห็นนี่ทุกคนเห็นวางเห็นแล้วนี่นี่ทุกคนนี่นะนี่นะทุกคนแต่ตอนนี้แดดแห้งนะทุกคนเลยชินนะทุกคน

ลายขนาดนี่เท็กทุกคนเฮดนี่นี่นี่มาพูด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 เดี๋ยวเราจะพาทุกคนรอบไปเบิ่งว่ามันนี่ทุกคนนี่ <AC 1> นี่นนนเฮด 50, ก, N ก,นนกำลังพอดีนี่นะทุกคนเฮดกำลังงามเลยทุกคนดอกใหญ่ ay, เลย ứng, เฮดกำลังพอดี น,น,นี่นะนี่นะโอ้ทุกคนเอ้ยเดี๋ยวเราจะหาโลไปเลยทุกคนนี่ทุกคนปรชเทศไทยทุกคนเบิง่งคักๆเนี่ทุกคนเฮ็ดกำลังงามทุกคนเอ้ยมาทุกคนไหม ไม่ได้เอามีดมาทุกคนเราเลยเอาพาเลยเค็ดกำลังงานุคนเั้ย

เรีตอรอพีดเท่านะดีมากเดี๋ยวเฮาเดี๋ยวเฮาไปหาต้อออกทวนเดี๋ยวนี้ลอไอ้ปุ๊ะไปเเฮากัหาโลบไปเรื่อยๆคนเดีหาโลบตามโซนก่อนวางคนนำทาาไหมวางก็แม้ nhiều tất cả, đẹp lắm. Đây là lại con tụi con 3 đọc nữa. Đất đọc ngay nha tụi con Mất một kín mất. Này, này cái chụp ngao nha tụi con Tất tụi con, cả, tụi cả, tất cả, แต่นนี้หมดกินมันทุกคนเดี๋ยวก็งามอยู่เดี๋ยวหาต่อไปเลยเลยตอนนี้ก็หาก็ได้เลาะมือทุกคนหาเลาะมือเพราะตอนมันก็สายเติบนะเขาก็จะกินข้าวแล้วแล้วก็ได้หาเลาะมือเดี๋ยวตอนแรกทุกคนยังเดี๋ยวตอนแรกเขาจะหาเลาะหาเบื้องไม้อันนี้ตอนนี้เดี๋ยวเขาจะอ้อมไปกินข้าวกันทุกคนเมยแล้วนะว่ามันก็ยัง ยังมีวัยแล้วอยู่เข้าแห้งว่ะกันอล่เลยๆคนนี้เน,เนี่ยเราเป็นคนถืกนอกระตาตอนนี้เราก็ได้มาฮอดเทลกันะทุกคนเลย Vì vậy đó nó phải cầm mười Vang cầm mười phô vang Để hết nó cả Đây xem này nhé tụi con này đây. đây bị lại Qua đây kèn tụi con này Vang vì vậy là phô Dù khao hèn vang Tụi con này nè Khuyên mà hót bò là gật Tụi bắt nhanh rồi tụi con này à subscribe cho kênh เนี่ยบีเห็นอยู่ทุกคนเอ้ยพอนังห้องนังให้คุณนะทุกคนไหมอาจีบมาล้างเห็ดได้ไหมทุกคนเข้าเลยเนาะ งล้างล้างดีๆนะทุกคนเลยถ้าล้างถ้าล้างดีคักกมันฮัดฮัดดินนะทุกคนเราต้องล้างให้ดีนะจะมันจะจังน้ำคืชอชงน้ำก็ได้นอกล้างชงน้ำทุกคนเลยเพราะว่ามันมีดินลายด้วทุกคนเลย เดี๋ยวแล้วทุกคนเอ้ยยังลื้อล้างนี่เลยล้างนี่แล้วก็ล้างอี่น้ำหนึ่งทุกคนเลยล้างสองน้ำหัวใจมันผัดน,นะ,ะนทุกคนมาไม่เอาเก็บเมาบ马ทุกคนเงาบ马拉กินนกเนี่ยทุกคนชื่อแกฮิตทราบนะขุมขุมเล็กน้อยนะฟรีเซ่ทุกคนเลย ยอดมาละทุกคนยอดมาละที่นกเนีย่ยทุกคน ไหนก็มานกับมือนึงก็พ่อทุกคนเลยอย้วแต่เพิ่มมักมักข่มลายกัเอาลายทุกคนเลยถ้าเริ่มแบบมักข่มปลเลิอกอะเอาประมาณนี้ก็พ่อทุกคนเลยไปมือน ทุกคนเอ็ดเข้าไปเลยซื้อหมอแกงเรียบร้อยคนหนึ่หากกระค้างนี่ทุกคนเลยเดี๋ยวถ่ามันพุดจักหน่อยนี่ฮากระค้างได้ที่แล้วทุกคนงั้นจ้ะ สุกเลยแหละทุกคนบันนี้นะบันนี้ก็าแซ่บขนาดมาทุกคนมากินแกงสต้าบได้บันนี้นะกินข้าวเท้งทุกคนเลยเดี๋ยวพุทน้ำก่อน ขักขนาดทุกคนเอ้ยอะไรทุกคนเด้อนี่เป่าก่อนทุกคนเลยมันฮอร <c oughs> เราประจุบรรดาเล่นทุกคนเลย Hãy subscribe hot kênh Ghiền Mì Gõ Để không ก่อนคใช่แฮงกี้นั่งแซ่ทุกคนมุดของทั้งทุกคนเลยคลิปนี้ก็เอาไว้ชั้นนี้นะทุกคนเลยก็ขอมเคารพใจผู้ติดตามนะครับชมคลิปนี้ก็ไว้ชั้นนี้แล้วอไว้คลิปหน้าพูดคุยกันใหม่อีก 拜拜的。<Everybody. S 2> mm hmm.